EP นี้เราจะพาไปดูเรื่องราวในโลกของฮิปฮอปในมุมเจ๋งๆ มันเป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเอามายำรวมกัน เรามาถึง part ที่ 2 แล้ว ส่วนตอนนี้เราก็มีเสื้อประจำช่องของพวกเราแล้วนะครับ เสื้อตัวนี้มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเราอินในเรื่องเดียวกัน ชอบในฮิปฮอปและ street culture เหมือนกัน แล้วถ้าใครสนใจยังไงก็กดเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย Check 1 2 เวลาที่เราไป Apple Store บางคนก็อาจจะเข้าไปลองดู iPhone รุ่นใหม่ ลองเล่น iPad ลองสไลด์หน้าจอเครื่องตัวอย่างไปไปมาๆเข้าแอปนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่สำหรับพ่อหนุ่มคนนี้ ชายคนนี้เขาทำถึงกว่านั้นมาก เพราะเขาเข้าไปอัดเพลงทั้งอัลบั้มผ่าน Mac ใน Apple Store สาขาโซโห ที่เมืองนิวยอร์ก ชื่อของพ่อหนุ่มคนนี้ก็คือ Prince Harvey คือในตอนนั้นปี 2015 เขาไม่มีตังค์เลยสักบาทเดียวนะครับ คอมทำเพลงก็พังสรุปง่ายๆเลยคือไม่มีอะไรเลยนอกจากใจรักที่อยากทำเพลง เขาคิดวนไปวนมาว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีวะ คอมก็ไม่มี จนในที่สุดเขาก็คิดได้นะครับว่าในเมื่อกูไม่มีคอม งั้นกูก็ไปใช้คอมในที่ที่มันให้ใช้ฟรีสิวะ ง่ายจะตาย พี่แกก็เลยเดินเข้าไปที่ Apple Store สาขาโซโห ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ติดกัน 4 เดือนเต็มๆ และไม่ได้ไปเดินเล่นๆนะครับ แต่พี่แกใช้ Mac ตัวโชว์ในร้านอัดเพลงทั้งอัลบั้มเลย แต่เขาไม่ได้เดินเข้าไปในร้านแล้วแหกปากร้องเพลงกลางร้านแบบนั้นนะครับ เพราะถ้าทำอย่างนั้นก็คงจะโดนพนักงานลากคอออกไปตั้งแต่วันแรก แต่พี่แกใช้เทคนิคบ้านๆแต่ได้ผล คือตอนอัดเสียงเขาจะเอามือข้างหนึ่งมาป้องปากตัวเองกับไมค์เล็กๆ ที่ติดมากับ Mac แล้วก็แรปแบบพึมพำนะครับกึ่งๆกระซิบ อาศัยว่าในร้านมีเสียงจอแจของลูกค้าคนอื่นอยู่แล้ว เลยไม่ค่อยมีใครสนใจเขา พี่แกบอกว่าบางครั้งก็ต้องเอานิ้วอุดหูไว้ เพื่อจะได้ยินเสียงของตัวเองตอนอัดเสียง เขาใช้ไมค์ที่ติดมากับ Mac ล้วนๆในการอัดเสียง และบางครั้งเขาก็ต้องทำตัวเนียนๆให้มันเหมือนลูกค้าทั่วไปนะครับ มาลองเล่นเครื่องนั้นเครื่องนี้คือไม่ได้มาแบบสภาพ homeless ขนาดนั้น เขาแต่งตัวปกติเลยครับ เหมือนลูกค้าคนหนึ่งที่มาลองสินค้า แล้วพี่แกก็ไม่ได้มานั่งแช่ทั้งวันนะครับ เขาจะใช้ช่วงเวลาสั้นๆ แต่มาทุกวันจนเป็นกิจวัตรจนพนักงานจำได้นะครับ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก และเวลาที่ Apple Store จะปิดร้าน พนักงานจะต้องมาลบข้อมูลทุกอย่างในเครื่อง ให้มันเหมือนใหม่อยู่ทุกวัน เขาก็จะเอาแฟลชไดรฟ์มาดูดข้อมูลเก็บไว้กับตัวเอง แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปทำต่อ หรือบางครั้งนะครับ พนักงานก็มองเขาแปลกๆ เขาก็ต้องตีเนียนไปทำท่าเดินไปดูของทำท่าถามราคา วนไป เขาแอบทำอยู่อย่างนั้นแอบอัดเพลงเนียนๆอยู่ 4 เดือนเต็มๆนะครับ จนสุดท้ายอัลบั้มของเขาก็สำเร็จ มันมีชื่อว่า
Fat Ass.
ย่อมาจากคำว่า
Prince Harvey at the Apple Store, Soho.
ชื่ออัลบั้มโคตรมึน เราไปกันที่เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับสติกเกอร์ มันเป็นสติกเกอร์ที่ตั้งใจเอาไว้เซ็นเซอร์ แต่กลับทำให้ขายดีกว่าเดิม หลายคนคงเคยเห็นสติกเกอร์ขาวดำอันนี้ผ่านตากันมาบ้าง ชื่อของมันก็คือ Parental Advisory จุดประสงค์หลักๆของสติกเกอร์ตัวนี้มันมีมาเพื่อจะบอกว่าเพลงในอัลบั้มนี้มีเนื้อหาที่รุนแรง ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำกับเด็กๆที่รับฟัง คือเรื่องของเรื่องนะครับ มันมีแม่บ้านคนหนึ่งในยุค 80 เลย เธอซื้อแผ่นเสียงของศิลปินที่มีชื่อว่า Prince ไปเปิดให้ลูกฟังที่บ้าน แล้วมันก็มีเพลงเพลงหนึ่งที่เนื้อหาพูดถึงเรื่องบนเตียงแบบไม่อ้อมค้อมทั้งเพลงเลย เธอถึงกับช็อกแล้วก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเพลงสมัยนี้เนื้อหามันรุนแรงจังเลยวะ เนื้อหาแบบนี้มันไม่เหมาะกับเด็กๆเลย เธอเลยคิดแคมเปญขึ้นมาเพื่อเรียกร้อง ว่าเพลงควรจัดเรตติ้งเหมือนกับหนังเหมือนกับรายการทีวี และเธอก็ไม่ใช่แม่บ้านธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่าสามีของเธอมีตำแหน่งเป็นถึงวุฒิสมาชิกผู้ทรงอิทธิพลในขณะนั้น เธอได้ร่วมมือกับหลาย ๆ ฝ่ายที่เห็นด้วย จนมันทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ เลยนะครับ และเป้าหมายหลักของกลุ่มแม่บ้านในตอนนั้นยังไม่ใช่ศิลปินฮิปฮอป แต่พวกเขามุ่งเป้าไปที่ชาวร็อกแล้วก็เฮฟวี่เมทัลที่กำลังโด่งดังสุดขีดในยุค 80 เรื่องมันไม่ได้จบที่ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแค่นั้น มันเป็นประเด็นใหญ่โตจนถึงขั้นลากศิลปินไปไต่สวนในวุฒิสภาสหรัฐ ทางศิลปินก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะยอมทำตามอะไรทั้งนั้น พวกเขาบอกว่านี่มันคือการคุกคามเสรีภาพทางศิลปะอย่างร้ายแรง หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด จนสุดท้ายสมาคมเพลงอเมริกา RIAA ก็ยอมออกมาประนีประนอม โดยการออกสติกเกอร์ตัวเล็กๆ อันนี้ออกมา และบอกกับศิลปินว่าถ้าเพลงในอัลบั้มมีเนื้อหาที่รุนแรง คุณต้องเอาสติกเกอร์ตัวนี้ไปแปะบนปกอัลบั้มเพื่อเป็นการเตือนผู้ฟัง แต่ไม่ใช่การแบนห้ามขาย แค่บนปกอัลบั้มจะต้องมีสติกเกอร์ตัวนี้อยู่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันกลับไม่ได้ทำให้เด็กๆกลัวเลยสักนิดเดียวนะครับ มันดันตรงกันข้ามเลย พอวัยรุ่นไปหาเลือกซื้อแผ่นเสียงแล้วเห็นสติกเกอร์ตัวนี้บนปกอัลบั้มก็รู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าอัลบั้มของศิลปินคนนี้มันต้องดุเดือดแน่นอน มันกลายเป็นสติกเกอร์ที่การันตีว่ากูไม่เซ็นเซอร์ เนื้อหาในเพลงของกูแม่งตรงไปตรงมา และในมุมของศิลปินก็ถือว่าดีกว่าไม่ติดด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะศิลปินสายฮิปฮอปที่ในตอนนั้นอย่างวง NWA พอติดสติกเกอร์ตัวนี้บนปกเข้าไป อัลบั้มกลับทำยอดขายเพิ่มขึ้นถึง 30%และศิลปินแก๊งสเตอร์แรปเปอร์รุ่นพี่อย่าง Ice-T ก็เคยออกมาพูดด้วยนะครับว่าพอติดสติกเกอร์นี้เท่านั้นแหละ มันทำให้เพลงกูขายดีขึ้นเยอะเลย มาที่เรื่องต่อไปมันเป็นเรื่องของเพลงฮิตที่เริ่มจากสีดำและสีเหลือง รู้แค่2สีนี้ก็คงจะเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าเรากำลังพูดถึงเพลงอะไร เรากำลังจะพาไปดูเบื้องหลังของเพลง Black and Yellow ของ Wiz Khalifa
Yeah, you know what it is.
จุดเริ่มต้นของเพลงนี้มันเริ่มจากวันที่ Wiz Khalifa เดินทางเข้าสตูดิโอเพื่อทำเพลงกับคู่หูโปรดิวเซอร์ที่มีชื่อว่า Stargate ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าโปรดิวเซอร์สองคนนี้เขาไม่ใช่สายฮิปฮอปเลย พวกเขาถนัดเพลงป๊อปมากกว่า ส่วนใหญ่พวกเขาจะอยู่เบื้องหลังเพลงของ Beyoncé Rihanna อะไรทำนองนั้น เพราะงั้นการจะให้มาทำเพลงฮิปฮอปแบบดิบๆ คู่หู Stargate ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ บรรยากาศในสตูดิโอวันนั้นมันก็เลยเป็นชิลๆสบายๆนะครับ คู่หู Stargate ก็เปิด beat ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนมาถึง beat หนึ่งนะครับ Wiz Khalifa ชอบมากๆเลย เขาโยกหัวเบาๆ และหันหน้าไปหาคู่หู Stargate แล้วหลุดท่อนแรปท่อนแรกออกมาว่า
Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow.
ตอนนั้นคู่หู Stargate งงมากเลยนะครับว่าเฮ้ยดำกับเหลืองมันคืออะไรวะ มันเหมือนไอ้เขียวไอ้แดงปะ Wiz Khalifa ก็เลยอธิบายง่ายๆว่า ผมอยากทำเพลงเกี่ยวกับสีประจำเมืองอะครับเฮีย สีดำกับสีเหลืองมันคือธงประจำเมืองพิกส์เบิร์กที่เขาอยู่ แล้วมันก็เป็นสีของทีมกีฬาทุกทีมในเมือง ไม่ว่าจะเป็นอเมริกันฟุตบอล ฮอกกี้ เบสบอล ทุกทีมคือสีดำกับเหลืองหมดเลย จากไอเดียเล็กๆ ที่มันไหลออกมาเอง Wiz Khalifa แทบจะฟรีสไตล์เนื้อเพลงทั้งหมดออกมาตรงนั้นในสตูดิโอเลย และคู่หู Stargate ก็ช่วยเรียบเรียงท่อนฮุกให้มันติดหูมากขึ้น จากนั้นก็เรียบร้อยเพลง Black and Yellow ได้ถือกำเนิด เพลงนี้โคตรยิ่งใหญ่เลยนะครับตอนนั้น นอกจากมันจะเปลี่ยนชีวิตของ Wiz Khalifa แล้ว มันก็กลายเป็นเพลงชาติของชาวพิกส์เบิร์กโดยที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อเมืองสักคำเดียว มาที่เรื่องต่อไป เรื่องนี้เราจะพูดถึงรองเท้าที่ครั้งหนึ่งเคยมีคนขนานนามว่าเป็นรองเท้าที่น่าเกลียดที่สุดในโลกอย่าง Crocs แต่มันกลับเป็นหนึ่งในรองเท้าที่ Post Malone ชอบใส่มากที่สุด เขาชอบใส่รองเท้ารุ่นนี้มาตั้งแต่ก่อนจะมีชื่อเสียงแล้วนะครับ จนถึงวันที่เขาโด่งดังแล้ว เขาก็ยังใส่รองเท้าแบรนด์นี้ไปทุกที่ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตประจำวันเข้าห้องอัดแสดงคอนเสิร์ต งานทางการบางทีพี่แกก็ยังใส่เหมือนกัน เขาใส่บ่อยจนบริษัท Crocs ได้ติดต่อขอร่วมงานกับพี่แกเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ และด้วยบุคลิกชิลๆของ Post Malone เขาเคยบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้มันใส่สบายอย่างเหลือเชื่อ แปลว่ายังไม่เคยใส่ดาวเทียม เราไปกันที่เรื่องต่อไป เรื่องต่อไปมันเป็นเรื่องของชายที่ฮัมจนดัง จนเสียงฮัมกลายเป็นลายเซ็นของเขาไปเลย เรากำลังพูดถึง Kid Cudi ในโลกของฮิปฮอปที่แรปเปอร์แทบทุกคนจะเน้นแรปเร็วๆ ดุๆ หรือมี flip flow ที่เป็นสไตล์ของตัวเอง แต่ Cudi เขากลับโฟกัสที่เสียงฮัมนะครับ ไม่ใช่เพราะเขาขี้เกียจใส่เนื้อร้องหรืออะไร แต่เขาบอกว่าเวลาที่เขาได้ยิน beat เขามักจะฮัมเมโลดี้ออกมาจากความรู้สึกข้างในจริง ๆ และไอ้เมโลดี้พวกนั้นมันคือร่างแรกของความรู้สึกก่อนที่จะเติมเนื้อเพลงลงไป เขามองว่าเสียงฮัมของเขามันคือเครื่องดนตรีอีกชิ้นหนึ่งในเพลง เหมือนเสียงกีตาร์ เสียงซินหรือเสียงเบสไม่ต่างกัน เสียงฮัมของเขามันทำหน้าที่สร้างบรรยากาศ สร้าง layer ของความรู้สึกที่ลึกซึ้ง มันคือการเติมช่องว่างในเพลงด้วยความรู้สึก ไม่ใช่ข้อมูล เขามองว่าความรู้สึกที่เขามีไม่ว่าจะเป็นความเหงา ความเคว้ง หรือแม้แต่ความสุขแบบลอยๆ มันไม่มีคำไหนในพจนานุกรมที่อธิบายได้ดีพอ แต่เสียงฮัมยาวๆกลับสื่อสารได้ตรงกว่า และอีกหนึ่งสิ่งที่เจ๋งของเสียงฮัมคือมันไม่มีภาษา แต่คนฟังกลับรู้สึกได้ชัดๆเลยว่าในเสียงนั้นมันมีความสุข ความหวัง ความเหงา หรือแม้แต่ความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ข้างใน มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับเสียงกลอง 6 วิในตำนาน เสียง loop กลอง 6 วิที่รู้จักกันในชื่อ The Amen Break เสียง sample กลองที่ถูกศิลปินและโปรดิวเซอร์หยิบไปใช้ไม่ต่ำกว่า 2,000 เพลง เรื่องมันเริ่มมาง่ายๆเลยครับในยุค 60 มีวงดนตรี Funk and Soul วงหนึ่งที่ชื่อ The Winston พวกเขาปล่อยเพลงที่ชื่อว่า Amen Brother ออกมา เป็นเพลงหน้าบีที่แทบจะไม่มีใครสนใจ แต่กลางเพลงนั้นเครื่องดนตรีทุกชิ้นหยุดนิ่ง เหลือแค่โซโล่กลองสดๆ ดิบๆ ของมือกลองที่ชื่อว่า GC Coleman โซโล่แค่ 6 วิแล้วก็จบไป ใครจะไปคิดว่าไอ้ 6 วิที่ถูกโลกลืม มันคือของโคตรดีที่รอวันถูกค้นพบ แต่ยังว่าล่ะครับ ของดีไปอยู่ผิดที่ผิดทางก็ไม่มีความหมาย ถ้าไม่มีคนเห็นค่า เพลงนี้มันได้หายไปตามกาลเวลา จน 20 ปีต่อมาในยุค 80 ยุคที่ฮิปฮอปกำลังเริ่มมีแนวทางเป็นของตัวเอง ดีเจในตอนนั้นมักจะไปขุดหาแผ่นเสียงเก่าๆ ที่มี sample เจ๋งๆ เอาไว้เปิดตามงานปาร์ตี้ฮิปฮอป แต่พวกเขาจะไม่ค่อยบอกกันนะครับว่าเพลงที่เปิดอยู่เนี่ยคือเพลงอะไร เพราะกลัวว่าดีเจคู่แข่งจะรู้และเอามาเปิดซ้ำกัน พอซ้ำกันเยอะๆ ก็ต้องไปไล่ฟังแผ่นเสียงใหม่อีก กว่าจะเจอที่มันโดนใจก็นานอีก เสียเวลาอีก ดีเจแต่ละคนก็เลยกักกันไปกักกันมา แต่ดีเจที่ชื่อ Breakbeat Lou แกคิดต่างนะครับ แกคิดว่าเฮ้ยของดีก็ต้องแบ่งปันกันดีวะ แกเลยทำโปรเจกต์ที่เปลี่ยนโลกนะครับ ด้วยการรวบรวมสุดยอดเบรกหายาก มาอัดรวมกันไว้ในอัลบั้มซีรีส์ที่ชื่อว่า Ultimate Breaks and Beat หรือ UBB และ UBB เนี่ยแหละครับคือผู้แพร่เชื้อตัวจริง มันคือคัมภีร์ไบเบิลที่ทำให้โปรดิวเซอร์ทั่วโลกตั้งแต่Dr. Dre ยัน DJ Premier เข้าถึงอาวุธลับได้โดยไม่ต้องเสียเวลาไปขุดเอง และ loop กลอง 6 วิในตำนานก็รวมอยู่ในนั้นด้วย และถ้าพูดถึงเพลงแรปเพลงแรก ๆ ที่หยิบกลองนี้ไปใช้ ก็คือ NWA ในเพลง Straight Outta Compton และเพลงนี้มันก็เลยทำให้กลอง 6 วินี้มันเริ่มดังระเบิดไปทั่วโลก แต่มันไม่ได้หยุดแค่เพลงแรปเท่านั้นนะครับ แซมกลองนี้มันแทบจะกระโดดไปทุกแนวเพลงเลย เพราะจังหวะของมันมี groove มีความโยกแบบดิบๆ แบบคนตีจริงๆ ที่โคตรจะมีชีวิตชีวา แล้วพอเอาไปวน loop มันก็เลยสร้างพลังที่ไม่รู้จบ แล้วมันก็ยังมีความยืดหยุ่นมากๆนะครับ ถ้าใช้แบบช้าๆ มันจะได้ feel ฮิปฮอปแบบเท่ๆ แต่พอเร่ง speed มันก็กลายเป็นกลองที่โคตรบ้าคลั่ง และก็ได้มีโปรดิวเซอร์ฝั่งอังกฤษเอาไอเดียเร่ง speed นั้นไปใช้จนสุดทาง จนเสียงกลองที่บ้าคลั่งนั้นมันได้ถือกำเนิดดนตรีแนวใหม่ขึ้นมาทั้งแนวเลย ที่เรียกว่า Jungle และ Drum and Bass ซึ่งเพลงในยุคบุกเบิกของดนตรีแนวนี้เกิน 90% มีกระดูกสันหลังเป็นเสียงกลอง 6 วิในตำนานตัวนี้ทั้งหมดเลย แต่เรื่องน่าเศร้าก็คือเจ้าของเสียงกลองที่ตีเองกับมือ เขาไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลยสักอย่างเดียวนะครับ GC Coleman มือกลองเจ้าของเสียงกลองที่เปลี่ยนโลก เสียชีวิตในฐานะคนไร้บ้าน วง The Winston ที่เป็นเจ้าของเพลงนี้ไม่เคยได้ค่าลิขสิทธิ์จากการถูก sample เลยแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าตอนนั้นกฎหมายลิขสิทธิ์ยังไม่คุ้มครอง แต่สุดท้าย community ดนตรีทั่วโลกช่วยกันระดมทุน ส่งเงินและความ respect กลับไปหาเจ้าของเสียงที่แท้จริง และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามช่องของเรามาตลอดเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วส่วนถ้าเผื่อใครที่สนใจเสื้อผ้าแนว streetwear แบบแก๊งๆหน่อย อย่าลืมแวะเข้าไปที่ร้าน GK Street Store นะครับ ร้านนี้เขาจะคัดมาแล้วนะครับ แต่ละตัวนี่มีแต่ตัวเฟี้ยวๆและของแท้แน่นอน อันนี้ผมก็จะปักลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนกัน เข้าไปดูได้ครับผม แล้วสุดท้ายนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามแล้วเจอกันใหม่
Check 1 2.